โอ้ นะครับ หมายถึงว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สำเร็จยากนั่นคือคำถามใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมว่าใช่นะครับแต่จะว่าอาชีพนี้หรืออาชีพไหนอ่ะผมเชื่อว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วครับ ว่าจะมีคนที่มีความมานะพยายามกับคนที่ธรรมดาธรรมดาผมมีเพื่อนหลายคนฮะที่ในวงการรถยนต์ครับเป็นเซลล์ขายรถยนต์เนาะนะครับก็จะมี top sales แล้วก็ท้ายๆเซลล์จริงไหมครับ และความแตกต่างระหว่าง top sales กับท้ายเซลล์คุณว่าคืออะไรครับ ผมเชื่อว่าคุณคิดถึงคำนี้เหมือนผมเป๊ะเลยคือความตั้งใจความพยายาม จริงไหมครับ คำถามสำคัญก็คือเพื่อนๆของคุณที่เขาไม่ได้สำเร็จเลยนะครับเขาอาจจะเคยทำเนาะคุณลองช่วยตอบกับผมนิดนึงนะครับว่าเขาเนี่ยทำอย่างตั้งใจขนาดไหนทีนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับเพราะว่ารอบข้างผมเนี่ยมีแต่คนที่เขาทำสำเร็จกัน แต่ตอนผมเริ่มต้นทำธุรกิจ MLM ใหม่ๆนะฮะคนรอบข้างผมก็ไม่ค่อยมีคนทำได้เหมือนกันครับ แต่สักพักหนึ่งนะฮะผมมองเห็นมีใครบางคนที่เขาเก่งผมเห็นเขาเป็นต้นแบบครับผมเริ่มต้นเรียนรู้ว่าเขา ทำอย่างไรถึงสำเร็จ ผมพยายามจะพาตัวเองไปหาเขาครับ ไปถามเขาครับไปศึกษาจากเขาครับและผมพบว่าเมื่อผมมีการพัฒนาตัวเองเนี่ยสุดท้ายผมค่อยๆซึมซับความรู้สึกซึมซับความมานะพยายามซึมซับทัศนคติที่ถูกต้อง และผมก็ลงมือทำสม่ำเสมอจนผมเองก็ เป็นหนึ่งในคนที่ทำได้เหมือนกันครับ น้องๆครับ รอบข้างของเราเป็นเพื่อนเราเราเคารพเขานะเพียงแต่ว่ามันมีหลักการอยู่นะครับ เขาบอกว่าเราจะมีรายได้และความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับอัตราเฉลี่ยของ10คนรอบข้างเรา คุณว่าจริงไหมครับ โดยเฉพาะในเชิงของธุรกิจ MLM นะครับคุณลองค้นหาคนใหม่ๆที่คุณจะไปใช้เวลาอยู่ด้วยไปคุยกับเขาศึกษาจากเขานึกครับว่าถ้าเป็นเรื่องนี้คนเก่งคนนั้นเขาจะทำยังไงถ้าเป็นเรื่องนี้คนเก่งคนนู้นก็ทำยังไงค่อยศึกษาเรียนรู้ก๊อปปี้เขายังไงยังไงคุณก็จะเก่งมากขึ้นจริงไหมครับ
A4S Answer for Success.